เปิดตำนานจักรพรรดิส้มหล่นได้ครองบัลลังก์เพราะแมวเหมียว ย้อนกลับไปในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ มีจักรพรรดินามว่าซ่งเกาจง อยากจะมีบุตรไว้สืบทอดราชบัลลังก์ แต่ด้วยร่างกายที่ไม่แข็งแรงนัก จึงทำให้ไม่สามารถมีบุตรได้ จึงมีพระราชโองการให้ตามหาเด็กที่มีเชื้อพระวงศ์ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นลูกหลานราชวงศ์ที่อายุไม่เกินเจ็ดขวบ และอยู่ในรุ่นอักษรโป๋ ในที่สุดก็ได้เด็กชายสองคนที่ตรงคุณสมบัติ คือโป๋เฮ่าและโป๋ฉง แรกๆจักรพรรดิซ่งเกาจงดูชื่นชอบโป๋ฉงมากกว่า เพราะอ้วนท้วนสมบูรณ์ แต่ก่อนที่จะให้โป๋เฮ่ากลับบ้าน พระองค์ก็มีความคิดบางอย่างผุดขึ้นมา โดยให้ทั้งสองยืนกอดอกเพื่อจะได้สังเกตอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเองมีแมวตัวหนึ่งเดินผ่านโป๋ฉง ตัวเต็งว่าที่รัชทายาทกลับเตะแมวไปหนึ่งที เมื่อจักรพรรดิเห็นภาพนี้กับตา จึงตรัสไปอย่างไม่พอใจว่าทำไมต้องไปเตะแมวมันด้วย มันก็เดินผ่านของมันดีๆ คนที่มีจิตใจหยาบกระด้างอย่างนี้ไม่เหมาะกับบัลลังก์ในภายภาคหน้า ด้วยเหตุนี้โป๋ฉงจึงพลาดตำแหน่งให้กับโป๋เฮ่า ทั้งๆที่ตำแหน่งรัชทายาทอยู่แค่เอื้อม และโป๋เฮ่าก็ได้กลายมาเป็นจักรพรรดิซ่งเซี่ยวจงในเวลาต่อมา